สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมนะครับผมแซมมาแนะนำรถสวยๆ อีก สอง คันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็น Toyota Prerunner สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว E นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ เป็นรถปี สองพันสิบแปด จะบอกเลยว่า สอง คันนี้รถสวย ไมล์น้อยทั้งคู่ครับ มีไมล์หลักหมื่นหนึ่งคันด้วยนะครับ เดี๋ยวแซมพาไปดูนะครับ เป็นรถรถรุ่นยอดนิยมที่ขายดีมากๆนะครับ ตอนนี้ราคาไม่แพงแล้วนะครับ สองคันนี้ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาเงินสดจบเลยนะครับ ราคานี้นะครับผมมาเริ่มจากเจ้าคันนี้คันแรกเลยนะครับผมเป็นแบบมีแคลรี่บอยนะครับ ยกสูงแคลรี่บอยเสมอเก๋งนะ เดี๋ยวแซมพาไปดูนะครับผมเริ่มจากกทนี้ครับ สองแปดหนึ่งหก นะ หน้า Z Edition นะครับผม นี่ครับ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับผมมาดูในส่วนคานหน้ากันก่อนเลยเห็นไหมครับ คานหน้าตรงนี้รูกลมคมๆนะ คมๆน็อตคานไม่ขยับนะครับผมนะน็อตคานไม่ขยับ ตัว R นี่อ่ะชัดเจนนะ ชัดเจนนี่ครับรูคมๆกลมๆนะครับ มาดูแก้มหน่อยนะครับ ดูแก้มครับ สวยงามนะครับนี่สติกเกอร์ใสๆตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับน็อตฝากระโปรงหน้าไม่ขยับนะครับ ปั๊มโตโยต้าชัดเจนนะ ปั๊มลมสวยงามอยู่เบรก เอ บี เอส นะครับ สวยงาม อันนี้ยังไม่ได้มีการล้างห้องเครื่องยังไม่ได้สปานะครับผมมาดูแผ่นเพจเห็นไหมครับ เพจเดิมๆคมๆ สติกเกอร์มอกก็ยังอยู่นะครับ ห้องเครื่องสวยงามแห้งๆนะนี่น็อตฝากระโปรงสวยงาม มาดูน็อตแก้มกันหน่อยอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมครับ ไม่ขยับเลยสติกเกอร์นี่สติกเกอร์นะครับ สวยงามอยู่นะ ดูไฟนงไฟหน้าสวยๆ ใสๆนะครับ เดิมๆ ไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนนะครับผมมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับผม สวยงามครับคันนี้คันแรกนะครับที่แซมแนะนำมาตรวจสอบยางกันหน่อยนะครับ ยางยี่ห้อดันลอปนะนี่ดันลอปนะครับผม ยางปี สองพันยี่สิบหนึ่ง นะครับผม นี่ยังใช้ได้อยู่นะครับมาดูซุ้มล้อกันนิดนึงชัสซีนะครับ สวยงามครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นเลขชัสซีตัวถังชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นแค่ฝุ่นเป็นเลอะฝุ่นเฉยๆนะครับผมยังไม่มีการเก็บงานนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเคลลี่บอยนะครับ เป็นตัวแบบเสมอเก๋งนะครับผมนะครับตัว E นะครับ ด้านท้ายตัว E นะครับนี่ตัว E นะครับผม ดูเบาะเป็นเบาะผ้านะครับยังสวยงามอยู่เบาะผ้านะยังไม่แกนยังไม่เก็บงานให้นะครับ แผงข้างสวยงามอยู่นะครับผม มา เป็น multifunction นะครับพวงมาลัยตัวนี้นะเดี๋ยวแซมดูเลขไมล์ให้ นี่ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรที่ใช้ไป นะครับผม หนึ่งแสนต้นๆครับคันนี้ถือว่าไม่ไม่เยอะนะครับรถปี สองพันสิบแปด วิ่งปีละ สองหมื่น โลถือว่าไม่เยอะนะครับมาตรฐาน แล้วก็ทีเด็ดคือคันนี้ครับ หนึ่งหกหกห้า ครับคันนี้เลยจะบอกเลยคันนี้เลขไมล์ แปดหมื่นสามพัน นะครับเราขายราคาเท่ากัน ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม คันนี้แซมสตาร์ทให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ด้วยมา เสียงเครื่องยนต์เดินเรียบๆเงียบๆนะครับผม ดูฝาหน้าก่อนนะสวยงามครับ น็อตไม่ขยับเหมือนกันมาดูน็อตแก้มหน่อยสิ เห็นไหมครับอ่าน็อตแก้มก็สวยงามนะครับ อ่าสติกเกอร์ก็สวยยังอยู่ คานเดิมๆคมๆนะครับผม อ่าดู อ่าตัว R อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนี่ตัว R นะมันมีฝุ่นนิดนึงนี่ตัว R นะครับ สติกเกอร์หม้อน้ำ นี่ตัว L นะครับชัดเจนนะครับ คานหน้าสวยงามนะครับ ดูแผ่นเพจก็สวยงามสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับเช่นกันนะ ไฟหน้าก็เหมือนกันครับตัวเดียวกันนะครับ ใสๆเดิมๆเลย ไฟตัดหมอกนะครับผมมา ลองดูยางนิดนึงก่อนยางตัวนี้เป็นของ Goodyear นะครับสำหรับคันนี้ นะครับคันนี้ยางใหม่กว่าครับยางเป็นยางปียี่สิบสองสัปดาห์ที่ยี่สิบสามนะครับผม ลองดูซุ้มล้อกันนิดนึง นะครับ นี่เห็นไหมครับเลขตัวถังชัดเจนเนี่ยช่วงล่างไม่เป็นสนิมนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของมี Carry Boy เช่นกันนะครับผมปีสิบแปด Carry Boy เช่นกัน ที่แซมบอก เห็นไหมครับ แปดหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตรที่ใช้ไป นะครับภายในคันนี้สวยเลยเห็นไหมครับ มีรอยยับเล็กน้อยสบายมากนะครับตรงนี้ ภายในยังสะอาดอยู่เลยนะครับนี่ ผ้าหลังคงผ้าหลังคาสวยงามนะครับ ซี ดี ก็มาตรฐานครับวิทยุ ซี ดี ยู เอส บี มาตรฐานเกียร์ออโต้ นะครับผม แนะนำครับมีสองคันนี้ที่แซมแนะนำเลยนะครับผม รุ่นรถยอดฮิตรถรุ่นยอดนิยมราคาที่จับต้องได้นะครับ ไฟหน้าติดนะครับ สวยงามมากครับ นี่สวยงามครับสองคันนี้แนะนำเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์ แปดหมื่นสามพัน นะ อีกคันหนึ่งเลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ขายราคาเท่ากันนะครับเป็นแบบมีแครี่บอยทั้งคู่จดลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะ ปีสิบแปดมาเดี๋ยวลองไปดูด้านท้ายกันนิดนึง แซมพาไปดูด้านท้ายกันหน่อย สำหรับคันนี้นะนี่ด้านท้ายนะครับกทหนึ่งหกหกห้านะครับผม สวยครับรับรองคันนี้ มา ดูด้านดูด้านท้ายเห็นไหมครับนี่ นะครับผม ดูด้านท้ายนะครับเม็ดอาร์ยังชัดเจนอยู่เลยครับน็อต ไม่ขยับนี่ครับ สี่ อาร์ นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง สี่ แอล นะครับสวยๆคมๆนี่ แถมไฟตรงแคลิบอยยังใช้งานได้อยู่ปกตินะครับนี่นี่ สวยงามนะครับ แนะนำครับคันนี้ไมล์แปดหมื่นสามพันใครมาก่อน เลือกก่อนเลยนะครับสำหรับแคลิบอยแบบเสมอเก๋งไมล์น้อยด้วย ปีสิบแปดนะครับผม รถจอดอยู่ที่ เทพารักษ์นะครับสำหรับสองคันนี้นะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับสองคันนี้ เครดิตดีจัดฟรีจัดเต็มได้เลยนะครับฟรีดาวกันไปเลยนะครับผม ซื้อเงินสดแถมค่าโอนให้ด้วยนะ ส่วนซื้อเงินผ่อนฟรีประกันภัยให้อีกต่างหากนะครับผม นี่สองคันนี้แนะนำนะครับแบบมีแคลิบอยปีสิบแปดทั้งคู่ ยกสูงเกียร์ออโต้นะครับสี่ประตู โอเคครับผม ฝากไปด้วยครับสำหรับสองคันนี้การรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์มีให้เหมือนเดิมครับหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรแรกให้นะครับผม เบอร์เดิมครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับผม ใครหาสี่ประตูยกสูงราคาเร้าใจราคาจับต้องได้แนะนำเลยครับ จัดได้เลยครับผม